สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนลนะคะ นี่นะคะ
ได้ยินบ่หู
นะครับ
อันนี้เป็นหมูอะไรจากไหนพี่อนุวัฒน์
ผมมาจากไหนนะ
ค่ะคุณคุณตะวันค่ะ
คุณตะวันครับ
คุณตะวัน
คุณตะวัน
คุณตะวันทำไม
คุณตะวันอยู่ที่ไหนครับ
ไม่ทราบค่ะ
อ้าวไม่ทราบ
เป็นสปอนเซอร์ให้ทำกับข้าวเย็น
เอฟ ซีค่ะ เอฟ ซี
โอ้โห
วันนี้เราทานหมูย่างกันค่ะ
ให้ย่าง
ครับผม
ครับ
อ่าแล้วก็ใส่ไส้หน่อยนึง
โอ้ใส่ไส้หน่อยนึง
มีไส้อยู่แค่นี้
มีไส้อยู่แค่นี้นะครับ
ครับผม
เนี่ยนะ
เพราะว่า
ตัวหมู
แต่อันนี้คือ
โอ้
หน้ากาก
หน้ากากครับ
หน้ากากหมู
หน้ากากหน้ากากใหญ่ๆสองหน้ากาก
โอ้โห
นะครับ ก็ถามว่าจะกินหมดเหรอครับ
ครับผม
จะกินหมดไหม
ผมผมเพิ่งจะรู้นะจริงๆอะผมก็ได้ติดตามพี่อนุวัฒน์มานานนะ
ครับ
แต่ผมเพิ่งจะรู้ลึกๆของพี่ของพี่อนุวัฒน์ก็วันนี้แหละ
คืออะไรครับ
ว่าจริง ๆ สิ่งที่เราเห็นน่ะมันเป็นภาพลวงตา
อ้าว
นี่นี่คือสภาพจริงครับ ผู้แอบแฝงครับ
โอ้
เอฟ ซี
อย่างนี้เหรอ
เชื่อ
อุตส่าห์จะปิดบังมาตั้งนานไม่น่า
พกพกผ้าถุงไว้ในรถ
โอ้โห
ตาดีขนาดนี้
ทำให้พี่อนุวัฒน์ดูที่จริงมันต้องทำแบบไหนเอามือมา
เออ
เปิดเผยตัวตนที่แท้จริง
ถ้ามีผ้าถุงแล้วต้องเป็นเพศแบบไหนนะ
อ้าว
ใช่เลย
จริงเหรอ
ผมว่าแล้ว
ให้ผม
พี่อนุวัฒน์เปลี่ยนไปแล้ว
พี่อนุวัฒน์นี่เต็มเต็มๆเลยนะครับ ผู้ชายพกผ้าถุงนี่มัน
อุตส่าห์หลีกหลีกเลี่ยงไว้นะนี่
ปกติ
เอา
อุตส่าห์เงียบๆไปนานแล้วนะ
ของน้องนัตตี้ลูกพี่เอง
โอ้เก็บไม่หมดเก็บไม่หมด
ของจริงพอดีเขา เอฟ ซี ส่งมาให้ แล้ววันนั้นเขาขึ้นรถไปด้วย แล้วเขาไม่เอาลงเลยครับ
แต่แต่ทำไมต้องเอามือไปด้วยอะฮะมือทำไมต้องไปด้วยครับ
ลืมตัวไปลืมตัวไป
โอ้ออกอาการเลยนะ
ลืมไป
พี่อนุวัฒน์นะครับ
ปิดบังมาตั้งนานไม่น่าเลย
ผมไปใกล้ชำเลืองเห็นพอดีพอดีว่าเอ๊ะทำไมมีผ้าถุงในรถเนาะ
สรุปประเด็นที่มาที่เราถ่ายนี่คือเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์ครับ
เซอร์ไพรส์
มื้อเช้ามื้อเช้าเป็นไก่ สิบห้า ตัว
อ่า
นะครับ รอบรอบเย็นก็จะเป็นหมู
ไทยบ้านใช้คำว่าสะใภ้
สะพ้ายนะฮะ
เออสะใภ้เหลือแต่ลูกเขยใช่ไหม มีสะใภ้หาลูกเขย
ไปตลอด
อะไรนะ
เอาเอามามามาเอาไป
มาเอา
ไม่ไหวแล้ว
รับผิดชอบไม่ไหวนะ
ไม่ไหวเลย
ตอนนี้ทัวร์จะลงแล้วนะ
นี่
ตายแล้ว
อันนี้ของของสะพ้ายใช่ไหม
สะพ้ายของสะพ้าย
อันนี้ของสะพ้าย
โอ้โหไม่ไหวแล้วครับ
ของสะพ้ายจริง
โอ้นะครับ แม่ฮันนี่นะครับ วางยา
เออหมูไปแล้ว
พี่อนุวัฒน์ซะแล้ว
หมูไม่มีราคาเลยตอนนี้
อ่า
มันเซอร์ไพรส์อย่างอื่น
เต็มเต็มๆเลยนะฮะโอ้โหผมเพิ่งจะรู้นะครับ
ขอบคุณนะผู้ใหญ่ใจดีนะครับ
เจ้านี่ตาดีจริงๆเลยนะ
ผมสอดแนมไปหมดแล้วครับ
อุตส่าห์แอบอยู่ตั้งนาน
ผมก็มองมันคืออะไรมันอะไรนะ
เสื้อหลักอย่างเป็นทางการ
แอบจนเห็นนะฮะ
ที่แอบไว้ทำไงนะ
ก็เป็นบรรยากาศล่าสุด
อะไร
ผมก็เพิ่งมา
เอาให้หมดเลยเอา
อย่าเปิดเผยนะอย่าเปิด
ให้หมดไปเลย
นี่นะคะ เดี๋ยวเราไปเอาเครื่องก่อนนะคะนี่เพราะเราเตรียมตัว
ไก่ทั้งหมูนะครับเมื่อวานนี้กินหอยวันนี้ก็บำรุงร่างกายต่อ
นี่นะคะ นี่
ก็น่าจะมา
เพราะน้องๆทำให้ผม
นี่นะคะ ต้นหอมผักชีนะคะ เรา เอามาเตรียมไว้นะคะ เนาะ
มันไม่มีผู้ชายคนไหน